ในน้ำนะคะ เป็นประกาศนียบัตร <laughs> ผ่านการอบรมแล้วก็ผ่านการรับบัพติศมาในน้ำกันทุกคนนะคะใบอบรมเนี่ยใบบัพติศมาในน้ำเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแทนใบเกิดได้เลย นะคะบัพติศมาในน้ำเนี่ยนะคะ เป็นเอ่อเป็น identification ของคริสตจักรโอเคค่ะ ครบหรือยังเอ่ยไหนหัวหน้าห้องนับคนหน่อยนะคะ ลุงแฮม อ้าว <laughs> มีความสุขโอ้ใครเนี่ยนะคุณหมายเหรอคะว่าใครสวยจังเลยมองไปเนี่ยปล่อยผมปล่อยผมจะไม่ได้นึกว่าสาวไหน <laughs> ดีค่ะ เดี๋ยวรับประกาศนียบัตรแล้วนะคะประกาศนียบัตรเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมอบให้แต่ละคนแล้วพอขึ้นมาบนนี้นะคะ ก็ จะถ่ายรูปเดี๋ยวตอนนี้เราเราไลฟ์ Facebook ด้วยนะคะ ออก Facebook เพื่อให้พี่น้องเขารู้เห็นว่าเราบัพติศมาในน้ำแล้วเราก็รับไปประกาศด้วยนะคะ เพื่อประกาศให้โลกรู้เอเมนไหมคะนะคะ ว่าเราเป็นคนของพระเจ้าโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ ได้รับเกียรติที่เป็นบุตรของพระเจ้าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์ค่ะ อันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไม่ดูพิธีเหรอคะ ไม่เป็นกำลังใจเหรอคะ เออเป็นกำลังใจก่อนสิคะ เออเรารีบเป็นนะแป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้ถึงครึ่งชั่วโมง นะคะ เรายังขาดคนตบมืออยู่ค่ะ <laughs> นะคะ ช่วยหน่อยนะคะ โอเคค่ะ มาอีท เอาเอาทิโมธีเอาทิโมธีไว้หลังสุดเออค่ะ
ลำดับ เอาที่ไว้หลังนะคะโอเค ก็ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีการมอบใบประกาศรับบัพติศมาในนามของคริสตจักรพลานุภาพชีวิตนะคะขอเรียนเชิญนายสุรพลอินทชัยอันทชัยค่ะ
กิ๊ก ค่ะ ค่ะ โอเคอีทต้องอยู่ข้างนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอมอบใบประกาศนี้นะคะ Certificate of Water Baptism นะคะ ให้กับคุณสุรพลอันทชัยที่เพื่อเป็นการยืนยันว่าได้รับบัพติศมาในน้ำในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ณ คริสตจักรพลานุภาพชีวินเรียบร้อยแล้วค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
โอเค
ของแท้
โอเคค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะนายกิติตันติจันจินดาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้เข้าพิธี Water Baptism เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็จะติดตามพระองค์ตลอดไปไม่หันหลังกลับเลย แล้วจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์นะคะ นั้นขอมอบ Certificate of Water Baptism นั้นให้กับนายกิติตันติจินดาค่ะ ได้รับบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ณ คริสตจักรพลานุภาพชีวินเรียบร้อยแล้วค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปค่ะ คุณเพชรเพชรีชัยมงคลค่ะ
เอเมนค่ะ ค่ะ ได้รับบัพติศมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นดำเนินชีวิตใหม่อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ อย่างคนใหม่ ผู้เชื่อใหม่จะดำเนินชีวิตถวายเกียรติกับพระองค์นะคะ ก็ขอมอบ Certificate of Water Baptism นะคะ เพื่อยืนยันว่านางสาวเพชรรีชัยมงคลนั้นได้รับบัพติศมาในน้ำ ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เรียบร้อยแล้วค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปค่ะ คุณพีรพรแก่นยิ่งค่ะ
ต้องแต่งตัวสวย <laughs> ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ป้าซาร่าหรือนางนางพีรพรแก่นยิ่ง อ๋อโอเคค่ะ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ไหนให้เป็น
อันอันนี้มาก่อน
นางพีรพรอันทชัย เอเมน เดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ เพราะนี่คือชื่อใหม่หลังจากแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีที่รับได้รับบัพติศมาในน้ำในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะวันนี้นะคะ ประกาศเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณสมหมายนันทสอนนะคะ
เอเมน ฮาเลลูยา นะคะ ก็ขอมอบนะคะ Certificate of Water Baptism นะคะ ใบประกาศใช่ไหมภาษาไทยใบประกาศนะคะ ว่าได้ผ่านบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว จะติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไม่เปลี่ยนแปลง และจะดำเนินชีวิตใหม่ที่บริสุทธิ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีที่ได้รับบัพติศมาในน้ำในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ณ คริสตจักรพลานุภาพชีวินเรียบร้อยแล้วค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ คุณพัชรวลัย มหาบดีกิจไพศาลค่ะ
ค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ <laughs> ก็ได้รับบัพติศมาในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ในวันนี้รับ Certificate of Water Baptism ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ณ คริสตจักรพลานุภาพชีวินค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปค่ะ คุณอรวรรณเชเดอร์สตรอมนะคะ
เอเมน ฮาเลลูยา <laughs> นักประกาศ นักประกาศ <laughs> แสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอมอบ Certificate of Water Baptism นี้ให้เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณอรวรรณ เชเดอร์สตรอมนั้นได้รับบัพติศมาในน้ำในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์วันที่หนึ่ง วันนี้พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ คุณละมุนสิทธิเพียรค่ะ
ว้าว คนสวยด้วย <laughs> โอ้โห <laughs> สวยไหมคะเนี่ย โอ้ ขึ้นมาจากน้ำสวยสดใสมากเลย เดินได้ครั้งแรกหลังจากหกปีที่คริสตจักรพลานุภาพชีวินค่ะ เดินไม่ได้หกปีแต่ว่าเดินได้ที่นี่นะคะ อัศจรรย์มากขอบคุณพระเจ้านะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ นางละมุนสิทธิเพียรได้รับบัพติศมาในน้ำนะคะ ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นทางคริสตจักรขอมอบ Certificate of Water Baptism นะคะ ให้กับคุณแม่ละมุน ณ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ที่คริสตจักรพลานุภาพชีวินค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
<laughs> เสียงสดชื่น
ต่อไปค่ะสาวสวยที่นั่งข้างกัน คุณนาลีชัยมงคลค่ะ
โอ้โห สองคนนี่สูสีมากเลยเป็นนางงามนะคะ เป็นนางงามสวยสูสีกันนั่งคู่กัน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเฉลิมฉลองกันนะคะ ว่าเราได้รับบัพติศมาในน้ำ ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ขอมอบ Certificate of Water Baptism นี้นะคะ ไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราเป็นคริสเตียนที่กลับใจใหม่แล้วเป็นคนของพระเจ้าแล้วนะคะ ณ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นี้คริสตจักรพลานุภาพชีวิตค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ ให้ ให้ยืดถ่ายรูปก่อน ถือ ถือนี่ไว้ ไม่ ถือ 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 ถือนี่ไว้ ถือกับร่วมกับอาจารย์ โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะ คุณโจรับ
ไปค่ะ คุณมณีรินไพศาลีค่ะ แข็งแรงแล้วไม่มีไม่มีไม้เท้าสังเกตไม่มีไม้เท้าแล้วนะคะ
สังเกตนะคะ มาใหม่ๆมีไม้เท้า ไม่มีแล้วตอนนี้นะคะ หายจากทุกโรคพระเจ้ารักษานะคะ เริ่มมีความเชื่อมั่นคงดีมากเลย อาจารย์ก็เห็นก็มีความเชื่อมั่นคงขอบคุณพระเจ้าตลอดเลยนะคะ เราก็เอาทิ้งทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างที่เป็นอาณาจักรของมันทิ้งหมดแล้ว โอเคค่ะ ติดตามพระเยซูแน่ใจมั่นใจนะคะ เราก็ได้รับบัพติศมาในน้ำแล้วนะคะ คุณมณีรินไพศารีนะคะ ได้รับบัพติศมาในน้ำในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางคริสตจักรพลานุภาพชีวินขอมอบ Certificate of Water Baptism คือ ประกาศการผ่านบัพติศมาในน้ำให้กับคุณมณีรินนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณจอมขวัญแซ่ยงนะคะ ไม่ต้องมีใครประคองเลย <laughs> แข็งแรงมาก
อ่าแข็งแรงไม่ต้องมีใครประคอง <laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมดีมาก ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะสำหรับคุณจอมขวัญแซ่ยงยงยงค่ะ นะคะได้รับวันนี้ได้รับบัพติศมาในน้ำแล้วนะคะเป็นคนใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคริสเตียนแล้วนะคะและประกาศกับคนทั่วไปว่าเราเป็นคริสเตียนทางคริสตจักรก็ยินดีที่จะมอบใบประกาศ บัพติศมาในน้ำนี้ให้นะคะเพื่อสำแดงว่าได้รับบัพติศมาในน้ำแล้วในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์วันนี้วันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกายนสองพันยี่สิบแสดงความยินดีด้วยค่ะ แหมลงขึ้นมาจากน้ำนี่สวยกันทุกคนเลยนะ อ่านี่ก็สวยนะอ่าขึ้นมาจากน้ำนี่แจ่มๆทั้งนั้นหน้าตาผ่องเลยนะอืมขอบคุณพระเจ้า
ลำดับต่อ ลำดับต่อไปค่ะ
พระสิริของพระเจ้าฉายอยู่ในใบหน้าทุกคนเลยเอเมน
ลำดับต่อไปค่ะ คุณสุวารินทร์ปิ่นเนตรวงศ์ค่ะ
คุณสุวารินค่ะ เอเมนเอาคนสวยอีกคนละคนนี้ <laughs> คนสวยอีกคนหนึ่งละระวัง ค่ะ ค่ะ ก็รับบัพติศมาในน้ำเรียบร้อยแล้วชื่นชมยินดีนะคะติดตามพระเยซูไม่กันหันหลังกลับทั้งนั้นนะคะวันนี้ก็ได้รับบัพติศมาในน้ำในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะคะทางคริสตจักรพลานุภาพชีวินก็ขอมอบใบประกาศนี้ที่ผ่านการ Water Baptism บัพติศมาในน้ำให้กับคุณสุวารินทร์ปิ่นเนตรวงศ์ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เชิญคุณทิตยาบุญญานุสนค่ะ
คนสวยคนหนึ่งสดใสเอ้ยขอบคุณพระเจ้านะคะก็แสดงความยินดีด้วยวันนี้ที่คุณทิตยาบุญญานิสนนะคะ นุสนนะคะบุญญานุสนได้รับบัพติศมาในน้ำแล้วในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะทางคริสตจักรมีความยินดีขอมอบใบ Certificate of Water Baptism นี้ให้เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นคนใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญคุณวรัญญาพวงชบาค่ะ
ใครเอ่ย อ๋อ <laughs> คนสวยอีกคนละ เอ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลย อ่า เมนสดใสเลยนะคะ โอ้ ขึ้นมาจากน้ำทำไมสดใสกันทุกคน อ่ะ สวยแจ่มกันหมดเลยนะ เออ เริ่มมาจากแม่ละมุนแล้ว สวยแจ่มมาเลย <laughs> ทั้งสองคนเนี่ยขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็วันนี้คุณนางวรัญญาพวงชบานะคะ ก็ได้รับบัพติศมาในน้ำแล้วในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะติดตามพระองค์อย่างไม่เปลี่ยนแปลง เอเมนไหมคะ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้คริสตจักรพลานุภาพชีวินนะคะ ก็ขอมอบใบประกาศนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า นางวรัญญาพวงชบานั้นเป็นคริสเตียนต่างเต็มบริบูรณ์แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญคุณพนักการเสาวภาค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> คุณพนักการโสภานะคะเชิญถูกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้รับบัพติศมาในน้ำเรียบร้อยแล้ว ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นคริสเตียนอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ไม่กลับไปดำเนินชีวิตเก่าอีกแล้ว เอเมนไหมคะ กลับใจใหม่จากความบาปทั้งสิ้น และจะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เอเมนค่ะ ดังนั้นทางคริสตจักรพลานุภาพชีวินขอมอบใบประกาศนี้นะคะ Water Baptism นี้ให้เป็นเครื่องยืนยันว่านายพนักการเสาวภานั้นเป็นคริสเตียนผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญคุณดำรงศักดิ์ชัยมงคลค่ะ
ดำรงศักดิ์ชัยมงคลค่ะ
น้องมาร์คของเรานะน้องมาร์ค
น้องมาร์กนะคะ ดำรงศักดิ์ชัยมงคลหรือชื่อคริสเตียนใหม่ว่ามาร์คนะคะ ออกเสียงถูกมาร์ค <laughs> นะคะ สมชื่อไหมอ่าแบบเป็นนะ สมชื่อนะคะ ก็วันนี้นะคะ นายดำรงศักดิ์ชัยมงคลนั้นก็ได้รับบัพติศมาในน้ำ ในพระนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นคริสเตียนเต็มสมบูรณ์แล้วนะคะ ประกาศกับสังคมรอบข้างเราเป็นคริสเตียนได้ นะคะ ยินดีใช่ไหมคะ แล้วก็ จะไม่กลับไปทางเดิมแล้ว ติดตามพระเยซูและดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์นะคะ ค่ะ ดังนั้นทางคริสตจักรพลานุภาพชีวิตนะคะ ขอมอบใบ Certificate of Water Baptism ให้กับนายดำรงศักดิ์ชัยมงคล ณ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นี้ค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้ม
ค่ะต่อไปค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอเชิญคุณสิริชัยชัยมงคลค่ะ
โอ้โห
น้องดาเนียลนะคะ
น้องดาเนียลนะคะ
น้องดาเนียล
โอเคค่ะน้องดาเนียลนะคะมีชื่อใหม่คริสเตียนเหมือนกันค่ะน้องดาเนียลนะคะสิริชัยชัยมงคลวันนี้ได้รับบัพติศมาในน้ำเรียบร้อยแล้วในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์กลับใจใหม่จากทางเก่าความบาปไม่มีอีกแล้วนะคะเดินตามพระเยซูอย่างไม่หันหลังกลับเลยนะคะทางคริสตจักรพลานุภาพชีวินก็ขอแสดงความยินดีด้วยและมอบประกาศนี้นะคะ Certificate of Water Baptism ให้ณวันนี้ด้วยค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณสิทธิชัยอันทชัยค่ะ น้องทิโมธีของเรามาแล้วนะคะ
<laughs> น้องมาแล้วขวัญใจขวัญใจของหลายคนอยู่โอ้โหนี่มีคำพยานสุดยอดคำพยานเลยนะคะคนนี้ตัดใจจากความบาปทั้งสิ้นเลยทุกอย่างเลยติดตามพระเยซูจริงๆเลย คนนี้ฮีโร่อาจารย์บอกให้เลยว่าฮีโร่เรื่องตัดใจความบาปนะคะขอบคุณพระเจ้ามากวันนี้นะคะสิทธิชัยอันตชัยหรือน้องทิโมธีชื่อคริสเตียนนะคะทิโมธี นะคะได้รับบัพติศมาในน้ำในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วประกาศเป็นคริสเตียนอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดังนั้นทางคริสตจักรพลานุภาพชีวินขอมอบใบประกาศ Certificate of Water Baptism นี้ให้เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นคริสเตียนเรียบร้อยแล้วแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ครบแล้วใช่ไหมคะ โอ้สิบแปดคนครบเรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้ก็พิธีผ่านไปด้วยอย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวนะคะดีไหมคะสมบูรณ์แบบเลยนะคะเออตบมือให้พระเจ้าด้วย <laughs> ค่ะ ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ อยากยินดีไหมในพิธีชื่นชมยินดีเลยนะคะรู้สึกเราเป็นคริสเตียนใหม่เต็มที่ไหม พร้อมรับใช้ไหม พร้อมพร้อมประกาศไหมพร้อมรู้สึกบริสุทธิ์และสะอาดไหมสะอาดบริสุทธิ์นะคะขอบคุณพระเจ้าวันนี้พระองค์ก็อยู่กับเราทั้งวันวันนี้มีตั้งสามพิธีด้วยกันนะคะพิธีมหาสนิท พิธีการเจิมแล้วก็พิธีปฏิสมาสัมปฏิสมาในน้ำอย่างสมบูรณ์เลยนะคะดังนั้นอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะว่าวันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะของเราจริงๆแล้วเราไม่หันหลังกลับแล้วเอเมนไหมคะชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้วเอเมนเราต่อไปนี้จะมีแต่ชัยชนะเท่านั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะเอเมนร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ เราขอสรรเสริญพระองค์เราขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกลูกของพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ ที่พระองค์ให้เขาได้รับบัพติศมา ในพระนามของพระองค์ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะ ที่เขาได้ประกาศตัวเป็นคริสเตียนที่เขาได้ตายต่อความบาปทั้งหมดแล้วที่เขาฝังตัวลงกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว และฟื้นขึ้นเป็นขึ้นจากตายร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว บัดนี้พระองค์เจ้าค่ะเราขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำเขาในการใช้ชีวิตใหม่ของเขาให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเจิมเขาและทรงให้เขาได้รับใช้พระองค์อย่างเกิดผลพระองค์เจ้าค่ะ ขอชีวิตใหม่นี้เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยชัยชนะเต็มไปด้วยพระพรและเต็มไปด้วยหัวใจที่รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและสุดกำลังด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพระพรทุกคนด้วยทั้งผู้ที่ร่วมพิธีด้วยและผู้ที่เข้าพิธีรับบัพติศมาด้วยพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนค่ะให้พวกเราแสดงความยินดีนะคะ กับทุกคนนะคะพวกเราเดินแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยเอเมนฮาเลลูยาเรียบร้อยแล้วนะคะยินดีด้วยเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยกับพระเจ้านะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยเอเมน คนสวยสองคนเนี่ย <laughs> โอ้ยเป็นกำลังใจจริงๆเลยนะที่เราแข็งแรงอ่ะ ใช่ไหมมันไม่มีหรอกอายุเราเราต้องไม่แข็งเราต้องแข็งแรงอ่ะพระเจ้าจริงๆพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ เรายิ่งต้องเป็นพยานเพราะว่าเราอายุมากแล้วเราแข็งแรงต้องเป็นพยานเมื่ออาจารย์อาจารย์จะเป็นพยานตลอดหกสิบหกแล้วค่ะแข็งแรงต้องพูดไปเลยพูดไปเลยเรายิ่งพูดยิ่งแข็งแรงอาจารย์บอกเคล็ดลับนะ